สบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยแล้วก็สปปลาวเนาะอ่าแล้วก็ตลอดฮอดพี่น้องอยู่ร่วมโลกเดียวกันตอนนี้บ่าวเหนืออรมใส่ VIP ก็สิพาพี่นอ้องเฮาไปเยี่ยมเนาะเบิ่งอาการของน้องหุ่มเนาะภายลังที่ว่าน้องได้เจ็บมากก็กไ้าว่าวาะเ ได้ไปเยียมไปยามเธอหนึ่งแล้วเนาะก็เอาอยาที่ว่าเบาเอไปมอบให้น้องหุ่มเพิ่นกินเนาะกะ็มาอีกสองสามวันนะเนาะเพิ่นก็รู้สึกว่ายัางเจ็บอยู่เนาะมือวานนี้บ่าวเนื้อก็ไปซื้อเนาะไปซื้อยาเนาะมาให้น้องหุ่มอีกครั้งที่สองพี่น้องก็ให้น้องเพิ่นกินมื่อวานนี้ มื้อคืนนี้แล้วก็กินตอนเช้าของมื้อนี้เนาะพี่น้องแล้วก็มาฮอดตอนซวยตอนเที่ยงกบ่าวเนื้อก็สิพาพี่น้องไปเยี่ยมไปถามอาการของเพิ่นว่าอ่าดีขึ้นแล้วบ่เนาะภายหลังที่ว่าอ่าบ่าวเนื้อได้ซื้อยาเนาะมาให้เพิ่นกินเมื่อวานนี้ถ้าหากว่าอาการยังบ่ดีขึ้นเนาะก็ยังเจ็บอยู่บ่าวเนื้อก็สิพาน้องเพิ่นไปกวดเนาะสุขภาพ วดออยู่ที่โรงหมอของเมืองก็คือโรงพยาบาลอยู่ในเมืองของอในเมืองหุ่นเนาะพี่น้องก็ตอนนี้กะสิพาพี่น้องเฮาไปอ่าหาสหุ่มเนาะอยู่เฮือนของเพิ่นอเองพี่น้องก็คือว่าแหละพี่น้องเนาะอ่าคนเฮาเวลาเจ็บเวลาเป็นอ่ากะต้องเบิง่งแยงดูแล ซึ่งกันและกันพี่นอ้องอ่าโดยเฉพาะกะถือว่าเฮาอยู่บ้านนอกบ้นนานนาพี่นอ้องอการไปการมาอ่าไปซอกซื้อยาบ่ไปกวดสุขภาพอยู่ลรงหมอจังซี่เนาะกะถือว่ามันกะใช้เวลาพี่น้องถือว่ากะใกล้สมควรพี่น้องถ้าว่าเฮาบม่มีอ่ออารถบ่จังซี่เนาะ แห้งสิเป็นการยากในการไปการมาพี่น้องฉะนั้นอตอนนี้บ่าวเนื้อกะที่พาพี่นอ้องเขาไปถามข่าวๆข,ของน้องหุ่มเพินเน่นเนาะกะเป็นห่วงเนาะป็นหุเป็นห่วงพี่น้องกะถือว่าเคยคนอยู่บ้านเดียวกันเนาะพี่นอ้องอยู่น้ากันกะเคยไปเคยมาน้ากันหุ่มหุ่ม ហុ uhm ំគុំអោຢູ່ເຮືອນណ่ะយិទ្ធកាងអោណອນទេយ៉ាងដែរ ที่ยาที่ว่าบ่าวเนื้อซื้อให้เมื่อวานเนาะส่งแต้กะน้องเพิ่นก็กินไปแต้1หมดแล้วเนาะຍັງແຕ່ส่งเม็ดเนาะพี่น้องกะอาการเพิ่นก็วຍັງบ่ค่อยດີปานใดพี่น้องก็ก่อนคลายແດน่อยนึงเนาะว่ากຍັງบ่ດີตอนนี้บาเนื้อกอ่าไปສົ່ງน้องພິ່ນປ กวดสุขภาพโยงมอเนาะพี่นอ้องตอนนี้บ้าเนื้อกะกำลังรอทานนะ้องหุ่มเพิ่นเนาะเพิ่นกะยังเปลี่ยนเครื่องอยู่นะเดี๋ยวเพิ่นลงมาค่ะสิานะพาน้องเพิ่นไปส่งกวดสุขภาพอยู่โรงพยาบาลเนาะพี่นอ้อง เอาละตอนนี้น้องหุมเพิ่นกับาายลังถือว่าเพิ่นได้เปลี่ยนเครื่องก็ได้ลงมาเป็นทีมหอยแล้วเนาะพี่น้องกาชีเบาเนื้อก็ชิผานน้องหุมเนาะไปอะเอารถอยู่เือนเบาเนือนะ้อเนาะเพื่อจะไปส่งน้องหุมอยู่โรงพยาบาลเนาะพี่น้อง จังได้อาการทําเมื่อกี้บ่ตอบบ่ว่ายังเจ็บแต่เนาะเจ็บนอยนึงเนาะอก็สิว่ายังเจ็บนอยนึงเนาะพี่น้องเมื่อกี้ถามเธอนึงแล้วเพิ่นก็กําลังนอนตื่นเนาะพี่น้องบ่อยากตอบปานใดแล้วก็ตอนนี้เพิ่นก็ตอบได้พี่น้องว่าเจ็บน้อยนึงพี่น้องแต่ว่าบ่าวเนื้อก็สิพาอ่าเพิ่นไปกวดตัวจริงเนาะพี่น้อง น้องตอนนี้ก็ได้พาน้องเพิ่นมาหอดโยงหมอง้อเป็เที่ยวหอยแล้วเนาะกะสิพาน,น้องเพิ่นเข้าไปถามเมืองเนาะว่าแพทย์เพิ่นกะจะอยู่บ่บอนักวันเสาร์อาทิตย์เนะาะแต่ว่าอยู่กับสีให้น้องเพิ่นกวดเบิง่งเน,นาะพี่น้องจังใดหม้อเท่าหม้อบุญญานเต้บุญญานเข้มเต้เนาะบุญญานเข้มเต้ ยานะ่ะบม่ยานเขาสักยาบม่ยานเนาะบม่ยานด้เนาะกินยาเด้อแต่ว่ญญาเขายานเขาสักยากันเลยไม่ยานไปสู้ๆเป็นกำลังใจให้ยิ้มนี่ต้องซ้ำยิ้มเลยเออเป็นกำลังใจให้ปะ อละตอนนี้อ่าน้องหุมเพิ่นกะกำลังไปลงทะเบียนเนาะพี่น้องเพื่อว่าน้องหุมเพิ่นกะกำลังเอาลงทะเบียนเนาะเพื่อว่าสิไปหมอเนาะไปต่อคิวเจาะกรดเลือดเนาะพี่น้องห้องหนึ่งเนาะพี่น้องนั่นแหละ ដែលเป็นเทพហោរឡောเนาะតើនេះក៏ស្បទៅចាយហ្នឹងគាត់ nằm à, đây bệnh nhân đây không vào gì đấy thôi ถือว่าพาน้องหุ่มไปเอ็กโก้ค่ะถือว่าเสร็จไปเรียบร้อยเนาะสี่ไปอาหาอีกขั้นตอนหนึ่งพี่น้องสี่รอทางเบิกนว่าสี่เป็นคนเดียวโกพี่น้องเนาะมาให้กำลังใจน้องหุ่มนำกันได้เด้อร์นะ FC ป่าเหนือตอนนี้ก็ถือว่าป่าเหนือกับน้องหุ่มก็ได้นั่งรถทาเนาะพี่น้องรอทาอีก ครั้งที่3ครั้งที่4แหละพี่น้องเนาะก็จำอากาและกสัสีไปกดเลือดเป็นครั้งสุดท้ายเนาะพี่น้องแล้วก็จึงจะพูว่าพคนออกมาสิเป็นแบบใดเนาะพี่น้องจึงพาพี่น้องไปบอกทีหลังเนาะพี่น้องเนาะนี่ยว่านอนหลับอยู่ เอ๊ะจ hey, no. um, no, <laughs> <laughs> no, ังไดบ่จับแหละธรรมดาล่ะเตเนาะเดี๋ยวเบิ่งเทนนี่ก็คือซีเมนเถือสุดท้ายแล้วพี่น้องไปไล่หอมกายคิดว่าซีเมนเถือสุดท้ายยังไดก็บ่แม่นจักเถือพี่น้องจนเมาแล้วนี่นะเนาะบ่แม่นว่าเมาเหล้าเด้เนาะเมาที่ว่า อ่ไปไปมา,มาไปๆมาๆไปๆมาๆเนาะพี่น้องเข้าห้องนั้นออกห้องนี้พี่น้องเนะาะกะสิอดใจรอคอยหน่อยนึงพี่น้องเนาะเดี๋ยวทีรอท่าว่ายังสิมีครั้งต่อไปอีกบก่เด้อเลยว,ว่าสิอ่าเทื่อนี้กสิเป็นเทื่อสุดท้ายเนาะที่ว่าเพิ่นทนหมอเพิ่นกวดเนาะพี่น้องตอนนี้กรอท่าทานหมอเพิ่นอ่าบ่อยู่เน,นะาะจักเข้าไปใส่กกบู่ว่าพี่น้อง ยิ <Net> ้ม <hertz> ส um ู้แดอบ่เป็นหยังเนาะกะ FC เฮาหลายคนบ่ต้องญาณเนาะเดี๋ยวหากสิเนาะกําลังใจเฮามีเยอะแยะ การของอน้องหุ่มเป็นทีพอแล้วเนาะตอนนี้ก็ถือว่านางน้องน้องหุ่มเนาะกะอาการของน้องหุ่มก็หายอยากถามให้น้องหุ่มเป็นบอกนะเนาะว่าแพทย์เป็นว่าจังไดเนะาะเจังไดฮะ,ดอ,อ,ะอันแ<อ>พทย์เขาว่าสีให้เขาเขานอนบอกมัอน,นี่ได้นอนเต้ คือว่าอาการหเหตุใดต้องได้ว่านอนผ่าตัดโอ้พี่น้องเนาะกะ็ถือว่าท่านหมอเพิ่นก็ว่าอาการมันจะต้องได้ผ่าตัดพี่นอ้องอาจจะเป็นไซติ้งหรือว่าเป็นแบบว่าสิเป็นนิ้วเนาะกะ็ประมาณสองอย่างนี่แหละพี่น้องเพิ่นก็ให้นอนค้างคืน กะสิาพาตัดในเวลาจาักโมงเจ<ม>็ดโมงเนาะพี่นอ้องอ่ากะนี่กะถือว่าอัปเดตเนาะอาการให้เอฟซีให้พี่น้องเขาได้อู้เนาะแต่นี่กะเบาเนื้อกะภายหลังที่ว่าเบาเนือ้อได้พาน้อหนุ่มมาแต่บ้านเนาะกะได้ามาหอดที่ห้องหมอกะได้ไปกวดเนาะกะไปไปมามาเนาะแลนเอกสาร ก็จนฮอตตั้งแต่เที่ยงเนาะจนฮอตตอนนี้ก็ประมาณสี่หนะ้าโมงเนาะสี่ห้าโมงแหลงพี่น้องกะถือว่าทานหมอเพื่อนก็ว่าต้องได้พาตัดพี่น้องแต่ได้นอนก็าวานนื้ก็สิได้อเอาอัปเดตเนาะสถานการณ์ของ น้องห่มเพิ่นให้พี่น้องเฮาได้ทราบแบบนี้พี่น้องเนาะจังได๋ก็ขอให้พี่น้องเฮาอ่าสวยเป็นกําลังใจให้อ่าน้องห่มให้สู้เนาะเดี๋ยวอ่า7:00นตอนเนื้อกส็สิยังอยู่นําอ่าน้องห่มเพิ่นเนาะอ่าเพื่อให้กําลังใจน้องหุ่มเพิ่นต่อไปเนาะพี่น้องอ่าสําหรับอ่าตอนนี้ก็สิมีเพียงเท่านี้พี่น,อน,นอ้องก็ ข่อฝากให้เอฟซีให้กำลังใจเด,ดยเนาะเพราะว่าชีปาตัดต้นแรงนี้ก่อเอฟซีให้กำลังใจแลเด้อร์น้องหุ่นซปาตัดต้นแรงเจ็บนะพ่อกำลังใจเดย์น้องหุ่นจะพาตัดต้นแรงนี่พี่น้องเนาะถึงว่าเพิ่นเสียเจ็บสำ้ำใดกันยาพี่น้องเพิ่นกันยังยิ้มได้พี่น้องเนาะ,ะนี่ก็คือว่าความอดความทน ความเก่งของเพิ ya, ่นก oh ็ถือว่าม uh, ีหลายพี่น้องอือถ้าว่าจังได๋ก็อย่าพี่น้องก็อันขออันนาให้พี่น้องเฮาอ่ช่วยให้กําลังใจอ่าน้องห่มหลายๆเนาะพี่น้องเนาะสําหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้พี่น้องเนาะก็สิคอยอ่าอัปเดตสถานการณ์ภายหลังที่ว่าอ่าน้องห่มเพิ่นเข้าองผาตัดเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้อ็ซีมีเท่านี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวอาซีเอาอัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องเราได้หูเติมเนาะพี่น้องเนาะ